สวัสดีครับเพื่อนๆท่านผู้ชมช่องพนิดาการ์เด้นนะครับ หลังจาก เมื่อสองคลิปที่แล้ว ผมได้ลงคลิป ชื่อคลิปว่าสวนพุทราเทวดาดูแลนะครับ วันนี้ มีพุทราอยู่ต้นหนึ่งเป็นพันธุ์จัมโบ้นะครับ ที่ไม่ได้รดน้ำไม่ได้ดูแลอะไรเลย ก็ติดลูกเท่าประมาณหัวแม่มือ แต่วันนี้ผ่านมาสักระยะแล้ว พุทรา ลูกนั้นจะโตแค่ไหนเราไปดูกันนะครับ โดยที่ไม่ได้ ทำอะไรเลย วันนี้แดดจัดมากเลย อยู่นี่เอง ไม่ได้มาดูหลายวัน นี่ท่านผู้ชม พุทราจัมโบ้สีเหลืองอาราม เห็นไหมครับ ลูกประมาณเท่า ใหญ่กว่าไข่ไก่นิดนึงหรือประมาณใกล้เคียงกันนะเนี่ย น่าจะสุกแล้วนะ เอาไปชิมดูไหมเนี่ย อ้าว พุทราหายไปไหนหมด อ๋ออยู่นี่อยู่นี่อีกลูกนึง นี่ แล้วก็อีกนี่อีกลูกนึง นี่นะ ก็ความใหญ่ก็ประมาณ สามนิ้ว นี่ก็สีเหลือง ย้อนแสง ลูกติดนะ อ้าวนี่อีกลูกหนึ่ง น่าจะสุกแล้วมั้งเนี่ย ปล่อยไว้ก่อนดีกว่า แต่ว่าลูกนี้ เอาไปชิมดีกว่า นี่ครับท่านผู้ชม ประมาณเท่าไข่ไก่เลยสีเหลืองอ๋อยเลย น่ากิน ห่อผลก็ไม่ได้ห่อ เอ้ยได้กินได้ไง เทวดาดูแลไว้ให้จริงๆเลยนะเนี่ย ลูกนี้ยังไม่สุกเท่าไหร่ เดี๋ยวเราไปชิมกันดูเลย และเราก็ได้มาซึ่งพุทรานะครับ เทวดาดูแลไว้ให้ น้ำก็ไม่ได้ลด พริกก็ไม่ได้ใส่นะครับ แต่เราลองมาชิมดูสิ รสชาติจะเป็นยังไง เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวช้าๆ เอา
ผ่ายังไงล่ะเธอ
งัดออก
ไม่มัน อืม
มีหนอนไหม
ไม่มี
โชว์หน่อยสิ ว้าว น่ากินมากเลยท่านผู้ชม
พุทราเทวดา
ชิมดูหน่อยสิ รสชาติเป็นยังไง ขออภัยครับ อืม กรอบหวานมากเลยครับ ฉ่ำน้ำด้วย อืม อร่อยครับ สงสัยพุทราจัมโบ้นี่จะเป็น จะต้องเป็นหนึ่งในพันธุ์ที่ผมจะต้อง เอายอดไปเสียบ ขยายพันธุ์ไปอีก เป็นหนึ่งในตัวเลือกนะครับ เพราะว่าที่ดูมาก็ ลูกนี้ไม่ใช่ลูกแรกนะครับ ก็ตั้งแต่ปลูกมาก็ได้ กินไปหลายลูกแล้ว ออกผลทั้งปีครับ แต่ว่าจะออกเป็นชุดๆ ถ้าเกิดดูแลรักษาดี ผลก็จะใหญ่ สามารถป้องกันแมลงวันทองด้วยการ ใช้ ถุงห่อ ถ้าใครไม่อยากฉีด ไม่อยากใช้สารเคมีในการทำสวนพุทรานะครับ พันธุ์นี้ก็น่าจะเป็นหนึ่งสายพันธุ์ที่น่าสนใจ สำหรับวันนี้นะครับก็ขอนำเสนอแต่เพียงเท่านี้ ถ้าใคร ชอบคลิปนี้ก็ช่วยกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ด้วยนะครับ โอกาสหน้าจะพาไปดูอะไร จะทำอะไรติดตามกันด้วยครับผม อันนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ